ก็สมัยเมื่อก่อนก็มีอาชีพปลูกฝิ่นกับปลูกข้าวไร่ครับก็ไม่ดีฮะช่วงนั้นฐานะทางหมู่บ้านไม่ค่อยดีเลย
ถึงแม้ว่าเมื่อ 40 ปีที่แล้ว หมู่บ้านหนองหอยเก่าเคยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นแหล่งใหญ่และอยู่ใกล้เมืองเชียงใหม่เพียง 30 กิโลเมตร แต่วิถีชีวิตของชาวม้งบ้านหนองหอยกลับต้องอยู่อย่างยากจนข้นแค้น พวกเขารู้แต่เพียงว่าการแผ้วถางป่าเพื่อปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอยจะทำให้ครอบครัวมีข้าวกินพอประทังชีวิตทำให้ผืนป่าใหญ่ที่เคยปกคลุมยอดดอยถูกทำลายไปพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ ในปีพุทธศักราช 2515 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมราษฎรชาวม้งที่บ้านหนองหอยเก่าแห่งนี้ พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากของชาวบ้าน จึงมีพระราชดำริให้พัฒนาและส่งเสริมอาชีพทางการเกษตรให้ชาวบ้านหนองหอย ในปีพุทธศักราช 2527 หม่อมเจ้าพีเสด็จรัชนีจึงได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยขึ้น เพื่อให้ชาวบ้านหนองหอยเก่ามีอาชีพที่ถูกกฎหมายทดแทนการปลูกฝิ่น
สายลมพัดแพดภัยคลายทุกข์รา
แต่ก็เราปลูกฝิ่นปลูกอะไร มันทางบอกว่าเราจะไปปลูกเลยมันไม่ดี มัน ทำลายชาติทำลายอะไรหลายๆอย่างครับ แล้วท่านบอกว่าให้ เราปลูกกันเกษตรปลูกผักปลูกอะไร พวกเราจะอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจนะ ว่าจะมาสร้างน้ำ ชลประทานขนาดเล็กให้ จะทำการเกษตรนะ ผู้ใหญ่บ้านต้องรับผิดชอบนะต้องทำให้บอกชาวบ้านเข้าใจนะ ผมก็จำได้ครับ
ในวันนี้บ้านหนองหอยเก่ากลายเป็นแหล่งผลิตพืชเมืองหนาวที่ทำให้ชาวเขาเผ่าม้ง เผ่าลีซอ คนจีนยูนนาน และคนพื้นเมืองที่ทยอยมาตั้งรกรากที่หมู่บ้านแห่งนี้ มีรายได้เฉลี่ยอย่างต่ำปีละ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อครอบครัว เพราะนอกจากความขยันหมั่นเพียรแล้ว ชาวบ้านหนองหอยเก่าแห่งนี้ยังดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง คือมีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันทำให้ลูกหลานของพวกเขาหลุดพ้นจากวงจรการค้ายาเสพติดอย่างสิ้นเชิง ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของในหลวงทำให้ประเทศไทยสามารถแก้ปัญหายาเสพติดบนพื้นที่สูงได้อย่างยั่งยืนโดยปราศจากความรุนแรง ในปัจจุบันเกษตรกรชาวหนองหอยเก่าสามารถทำรายได้จากการปลูกพืชผักเมืองหนาวถึงปีละกว่า 50 ล้านบาทและทำให้ยาเสพติดปริมาณมหาศาลที่เคยถูกลำเลียงไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ถูกตัดวงจรลงไปอย่างสิ้นเชิง
ให้พระเจ้าอยู่หัวไม่มีเจ็ดไม่มีแปงให้พระเจ้าอยู่หัวอายุยืนอายุนานให้พระเจ้าอยู่หัวพวกคนในประเทศไทย เจริญก้าวหน้าต่อไปให้ทางพระเจ้าอยู่หัวอยู่ดีมีสุขอยู่ดีกินหวานนะครับ
ท่านก็เหมือน พระผู้เป็นเจ้าที่ให้ชีวิตใหม่แก่พวกเรา ในการกินอยู่ที่อยู่อาศัยในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยในโลกนี้คงจะไม่มีในหลวงที่ ดี เท่าในประเทศไทยภูมิใจที่ได้มาเกิดเป็นคนไทยนี่ค่ะ
ไม่มีในหลวงพ่อผมไม่มีวันนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ได้สอนพวกเราให้รู้จักทำอาชีพสุจริต แล้วก็ให้เปลี่ยนอาชีพพวกเรา มาปลูกผักอะไรทำเกษตรอะไรพวกนี้
ค่ะ
ให้มันดีกว่าสมัยก่อนค่ะรักพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ผมรักในหลวงกับอัน ราชินีครับ